สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 ฮุนเซนเยี่ยมทักษิณพร้อมชวนอุ๊งอิ๊งไปกัมพูชา สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน หรือสมเด็จฮุนเซน ประธานคณะองคมนตรี และอดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา เดินทางเข้าเยี่ยมนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งได้รับการพักโทษและพักอาศัยอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้ากรุงเทพมหานครเป็นการส่วนตัว โดยร่วมรับประทานอาหารเที่ยงและสนทนากันเป็นเวลากว่า 3 ชั่วโมง โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยร่วมรับประทานอาหารด้วย จากนั้นสมเด็จฮุนเซนได้โพสต์ภาพและข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว ระบุการมาเยี่ยมในครั้งนี้ในความเป็นพี่น้องกัน ในยามเจ็บป่วยสำหรับมิตรภาพ 32 ปี ซึ่งไม่มีการพูดคุยเรื่องการเมือง พร้อมเชิญนางสาวแพทองธารเยือนประเทศกัมพูชา ในระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 มีนาคมนี้ จี้กกต.ยุบก้าวไกลภูมิใจไทยคืบหน้าคดียุบพรรคการเมืองล่าสุดนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษรเปิดเผยว่าจะเดินทางไปเข้ายื่นสำเนาคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลกระทำการล้มล้างการปกครองตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 ฉบับเต็มต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งและนายทะเบียนพรรคการเมืองรวมทั้งยื่นคำร้องขอให้ตรวจสอบการรับเงินบริจาคของพรรคภูมิใจไทยจากห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญคอนสตรักชั่นตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญคดีการถือหุ้นโดยไม่ชอบของนายศักดิ์สยามชิดชอบเป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงโดยเห็นว่าอาจเป็นเงินที่ได้มาโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นเหตุให้เข้าข่ายยุบพรรคภูมิใจไทยตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเนื่องจากก่อนหน้านี้ศาลรัฐธรรมนูญได้เคยมีคำวินิจฉัยวางบรรทัดฐานไว้ในกรณียุบพรรคอนาคตใหม่ ตำรวจตั้ง2ข้อหาหนักสามีฆ่าอำพรางศพน้องนุ่นจากคดีคนหายกลายเป็นคดีฆาตกรรมโดยคนในครอบครัวอีกคดีจากกรณีนางสาวชลดาหรือน้องนุ่นอายุ 27 ปีหายตัวไปอย่างเป็นปริศนาเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาหลังจากกลับจากงานฉลองวันเกิดของสามีโดยกลุ่มเพื่อนได้โพสต์ตามหาในโลกโซเชียลกระทั่งต่อมาพบโครงกระดูกมนุษย์ถูกเผาที่จังหวัดปราจีนบุรีล่าสุดนายสิริชัยสามีของน้องนุ่นยอมรับสารภาพแล้วว่าได้ทำร้ายน้องนุ่นด้วยการเอาก้อนอิฐทุบศีรษะจนเสียชีวิตก่อนไปแจ้งความกับตำรวจว่าภรรยาหายตัวไปจากนั้นจึงนำศพไปเผาในป่าจังหวัดปราจีนบุรีส่วนสาเหตุอ้างว่าเกิดจากความเมาและทะเลาะกันอย่างไรก็ตามภาพการทำร้ายร่างกายน้องนุ่นที่ถูกบันทึกด้วยกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุพบพฤติกรรมที่โหดเหี้ยมสร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมเบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหา2ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นอำพรางและทำลายศพ